ครับนี่คือ กระถางดอกไม้นะครับกระถางดอกไม้จากยางรถ เศษสิ่งเหลือใช้นะครับ อันนี้ก็ทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สวยงามอดทนนะครับไม่มี ผุพังนะครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ
ป้าปุ้ยบ่จ้าแม่นบ่ป้าปุ้ย
พี่น้องมีกระถางดอกไม้
จอยอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าปุ้ยสวัสดีค่ะป้าปุ้ย
ที่ทนทานราคาถูกนะครับแทบไม่ได้ซื้อหรือยังนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าปุ้ย ให้กำลังใจน้องจอยจ้าแม่บ่จ้าป้าปุ้ยเนาะค่ะเนาะ
ติดตาม มาดูกันชัดๆนะครับ ผลิตภัณฑ์จากยางรถยนต์ที่เหลือใช้นะครับอย่าทิ้งนะครับ
ขอบคุณหลายๆจ้าป้าปุ้ย
ตามมาเลยนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่เรา เตรียมเอาไว้นะครับสีสัน
ว้าวว้าวว้าว channel ไอ้กล้วยไอ้กล้วยดีจ้าเนาะนามสกุลว้าวว้าวเลยีเด้อ
ตรงนี้ตัดแต่ง เรียบร้อยทาส นะครับทาสี
กล้วยคนเดิมบ่ฮ่าฮ่าฮ่าดีครับ
สีก็เป็นสีโอ๊กนะครับสีน้ำมัน
ไม่เคยทาน แต่มอบหัวใจพลังบวกให้สองบวกขอบคุณค่ะใจขอบคุณสำหรับหัวใจ
นี่ก็คือฝาของมันนะครับฝาเวลาเราเอาดินก็ใส่แล้วก็ฝาปิดตรงนี้แล้วก็จะโผล่ต้นไม้ออกมานะครับ
จ้ะ ว้าวว้าวว้าว channel บอก บักกองบักกองสวัสดีจ้าเนาะ
อันนี้ก็คือ ผลงานที่จะนำเสนอให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันต่อไปนะครับ ครับนี่คือ กระถางดอกไม้นะครับกระถางดอกไม้จากยางรถ เศษสิ่งเหลือใช้นะครับ อันนี้ก็ทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สวยงามอดทนนะครับไม่มี ผุพังนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกๆท่านนะครับวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไป ชม การรีไซเคิลนะครับ ของเหลือใช้จากรถยนต์นะครับรถยนต์ นั่นก็คือล้อรถนะครับล้อรถตัวนี้ พี่น้องเคยสังเกตไหมครับเคยเห็นไหมครับ ล้อรถที่ ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ถ้าเรานำไป ทิ้งขว้างนะครับ หรือไปเผาไหม้เนี่ย มันก็จะเป็นพิษ นะครับเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ และยางเก่าๆตรงนี้ถ้าเข้าไปในโรงงานก็คงจะดีนะครับแต่ว่าถ้าเราจะทิ้ง เรี่ยราดตาม ที่ต่างๆนะครับมันก็จะเป็นขยะนะครับเป็นขยะที่ ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสกันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะ ทำเป็นกระถางดอกไม้นะครับ โดยการใช้วัสดุ ง่ายๆนะครับก็คือมีดและก็ หินลับมีดนะครับ วันนี้จะมาสาธิตในการปาด ตกแต่งให้มันเป็น กระถางดอกไม้นะครับแล้วก็มีน้ำนะครับน้ำก็เอาไว้ใช้หล่อลื่นในการ ปาด ยางรถนะครับถ้าไม่มีน้ำแล้วมันจะปาดไม่ได้นะครับมันจะฝืดนะครับวันนี้เราจะ ลองทำดูนะครับว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ สำหรับ พี่น้องชาว YouTube นะครับที่มียางรถ เก่าๆที่เปลี่ยนออกแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ เราก็จะ ลองทำดูนะครับว่าการปาดเนี่ย ปาดยังไงนะครับ ก็คือ ยางรถเนี่ยนะครับช่วงระยะตรงนี้นะครับระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับมันจะไม่มี เส้นใยเหล็กนะครับตรงนี้เราจะปาดได้ง่ายๆเลยนะครับ และวิธีปาดของมันก็จะ เดี๋ยวเราจะทำดูนะครับ ส่วนใยเหล็กนะครับส่วนใยเหล็กมันจะอยู่ด้านหลังนี่ตรงนี้นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ขอบตรงนี้ ตรงข้างๆตรงนี้ ช่วงตรงนี้นะครับช่วงตรงนี้มันจะ ไม่มีเส้นใยเหล็กนะครับมันจะปาดได้ง่ายๆนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ขั้นแรกเราก็จะใช้ น้ำตรงนี้นะฮะจุ่มมีด เพื่อให้ มันลื่นมันปาดง่ายนั่นเองนะครับ เอาลงก็ลุกลงก่อน เดี๋ยวเราจะดูชัดๆนะครับดูกันชัดๆดูกันชัดๆ ตั้งกล้องนิ่งๆไว้เลยนะครับ ขยับลงนิดหนึ่งนะฮะ เราก็จะปาดตาม เป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็สามารถที่จะทำให้ขอบตรงนี้ให้มันดูสวยงามนะครับดูสวยงาม เริ่มแล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ยมันจะยากนะครับ ก็คือแทงลงไปปุ๊บ เสร็จแล้วก็ จะเป็นรูปดาวนะครับเป็นรูปดาว ต้องจุ่มน้ำก่อนนะครับจุ่มน้ำแล้วก็ แทงง่ายๆ เราก็จะสลับกันไปสลับกันมานะครับ อย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ ครับนี่คือ กระถางดอกไม้นะครับกระถางดอกไม้จากยางรถ เศษสิ่งเหลือใช้นะครับ อันนี้ก็ทาสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สวยงามอดทนนะครับไม่มี ผุพังนะครับ